พี่ๆเพื่อนๆ จากชมรมจักรยาน ทั้งหลายนะครับที่มาร่วม การแถลงข่าวในวันนี้ครับ สำหรับคณะทูตนี้ก็ตรงไปตรงมาครับเป็นส่วนหนึ่งของที่จะไปเชื่อมโยงนะครับกับในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆที่เราปั่นจักรยานไปด้วยกัน นั้นในคณะทูตนี้ก็จะทำหน้าที่ประสานงานเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆอีกด้วยเพื่อที่จะให้ ทีมจักรยานนักปั่นทั้งหลายนี่นะครับก็อยู่ใน ขบวนการที่ถูกต้องและเหมาะสม แล้วก็เป็นการที่จะพยายามสื่อนะครับให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของที่เราจัดการกิจกรรม ของจักรยานในครั้งนี้และโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือเป็นโครงการที่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ท่าน พระชนมายุ 88 พรรษา
ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเป็นพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เคยปั่นมาด้วยกันนะฮะในตอนขบวนจักรยานเฉลิมพระเกียรติหลายครั้ง แต่ว่า สิ่งที่ผ่านมามันก็4 ปีแล้วนะ8 ปีแล้วนะ ก็เลยได้ถามกันทุกคนว่า อีกรอบนี้ไหวเปล่างั้นขบวนของเราเนี่ยที่ไปกัน20 คนก็อยากให้ครบในคณะ อยู่ตลอดเวลาใน20 คน เพื่อนที่อยู่จังหวัดไหนต่างๆนะฮะ มีเวลานะครับเล็กน้อยนะครับวันเดียว2 วันก็เข้ามาร่วมได้เลยนะฮะมาเป็นไม้ผลัดไม้นะครับ
ไม่ผลัด ครับ
ก็มาร่วมกันขบวนจักรยานของเราต้องจะสมบูรณ์แบบนะฮะเป็นขบวนจักรยานเฉลิมพระเกียรตินะฮะผมยกตัวอย่าง
ครับ
อย่างเฮเซียนี่ อายุ 69 ฮะ
อ๋อโอ
ตึงอะไร หายใจเข้า
้ อ่า
ถูกตึง
69 ปั่น88วัน 7,000
ครับ
หายใจออก
กิโล
<laughs> เฮียเซียวจากชลบุรีใช่ไหมครับ
ตึงอะไรครับ
ครับจากชลบุรี
ก็ร่วมเป็นคณะทูตเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ
หัวใจเต็มร้อยฮะ
หาย
ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยู่ทางต่างจังหวัดได้เข้าร่วมกับเรา
อ่า ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ร่วมบริจาคจักรยานกับเราด้วย
ครับผมทีมงานนี้ก็จะไปประชาสัมพันธ์โครงการร่วมกันตลอดโอ้โหแล้วอย่างพี่กฤษดานี่ไปครบไหมครับ88วัน
นะฮะ ใช่ ใช่ครับ ครบครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยครับสุดยอดนี่รับปากแล้วนะพี่นะ
<laughs> ได้ครับผม
โอ้โห
สุดยอดนะครับ
ก็จะเห็นจักรยานสีทองคันนี้นะครับนำขบวนจักรยานคณะทูตเฉลิมพระเกียรติของเราตลอดนะครับ 58 จังหวัด
ฮะ
88 วันกว่า
ใช่ ใช่
7,000 กิโลแน่นอนนะครับ